วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะมาแก้ปัญหาในเรื่องของ การสตรีมนะครับ แต่ว่าเสียงเกมเนี่ยไม่ออกนะครับ ก็คือเสียงเกมเนี่ยมันหายไปเลยนะครับ มีแต่เสียงของเราเนี่ยนะครับผม เพราะว่า มันเป็นปัญหาอย่างไรนะครับ เราตั้งค่าเขาไปตั้งค่าเสียงนะครับผม พวกเนี้ย นะฮะ เสียงเนี่ยเราก็เลือกถูกแล้วนะครับ เราเลือกถูกอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีเสียงออกมาอยู่ดีนะครับผม เอาล่ะนะครับ ปัญหานี้มันเกิดจากปัญหาที่ผมเจอเองด้วยตนเองเลยนะครับ แล้วผมก็หาวิธีแก้ไขด้วยตนเองนะครับ โอเค แน่นอนว่าใครที่ใช้ Windows สิบ อยู่ณตอนนี้นะครับ ทำตามผมเลยนะครับผม วิธีการก็ไม่ยากนะครับผม นี่เลยนะฮะ ไปที่เสียงให้เราคลิกขวาตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย คลิกขวาแล้วก็เปิด ตัวปรับเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ทุกคนเห็นไหม นะครับเผอิญเผอิญนะครับ ผมไปลดเสียงตรงนี้เอาไว้นะครับ มันก็เลยไม่ออกนะฮะ อ่ะทีนี้ผมเอาขึ้นนะ เอาขึ้นเรียบร้อยละ ผมเอาขึ้นแล้วนะครับผม และดูฟังเสียงเดี๋ยวนะ ฟังเสียงอันนี้ผมเปิดเสียงอยู่นะ เดี๋ยวเพลย์ อ่ะเสียงไม่เสียงไม่ออก เสียงไม่ออก อ๋อ อ๋อ ผมรู้แล้วนะครับ ไม่วิดีโอเนี้ยที่ผมสตรีมมาเนี่ย สำหรับอันนี้เป็นสตรีมที่วันนี้นะครับผมหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยครับ คือเสียงเกมเนี่ยเห็นไหมคือเสียงเกมไม่ออกเลยนะครับ เสียงเกมไม่ออกเลย แต่ทีเนี้ยผมจะกดตรงนี้นะ เห็นไหม อันนี้ผมตั้งค่าให้มันออกแล้วนะ เห็นไหมถ้าหากออกก็คือเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เนี่ยผมจะไปเปิดตัว เพลงสักเพลงหนึ่งหรือว่าใครที่สตรีมอะไรอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมดูนะครับ สตรีมหนอนนะหนอน เนี่ย ฟังเสียงนะครับ ผมกดเปิดปุ๊บ
ไม่มีครับโอ้โหผมเอ่อหัวหน้าครับทำไมคือผมโดนนินทาแบบหนักมากเลยครับผมโดนบูลลี่ครับหัวหน้า
เห็นไหม อ่าโอเคนะครับ นี่ก็คือการตั้งค่านะครับและแก้ปัญหาเผื่อว่า น้องๆคนไหนหรือว่าใครที่สตรีมด้วย โอ บี เอส นะครับ แล้วเจอปัญหาอย่างผมนะครับ ให้ลองไปตั้งค่าอย่างที่ผมตั้งค่านี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ และก็ทุกๆคนที่กำลังสตรีม ใช้ โอ บี เอส ในการสตรีมหรือว่าบันทึกหน้าจอนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ